ผลกระทบจากการเข้าอยู่อาศัยในคอนโดแบบนี้ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมาเล่าถึงผลกระทบพอดีได้มีโอกาสนะคะ สัมภาษณ์เจ้าของนะคะ เจ้าของห้องมาเช่าคอนโดนี้อยู่ และตั้งแต่มาเช่าเนี่ย กิจการการงานเนี่ย มันก็มีแต่รายจ่ายนะคะ ออกไปแบบเยอะมากๆนะคะ จากแต่ก่อนนะ เอ่อ ขายสินค้าได้เงินแบบว่า เยอะมากๆ แต่ตอนนี้มันมีรายจ่ายแบบว่ามหาศาลเลย คือตั้งแต่มาเข้าอยู่เนี่ยก็คือมีแต่รายจ่ายออกไปออกไปแบบว่าเยอะจนน่าตกใจ เพราะเจ้าของห้องเองก็คิดไม่ถึงว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับ เออฮวงจุ้ยแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะเป็น คุณลองไปสังเกตดูสิคะว่าใครที่พักคอนโดแบบเนี้ยที่เปิดประตูเข้ามาปั๊บ เจอกับ ครัวนะคะ ซิงค์อ่างล้างจาน เครื่องซักผ้า ถัดมาเป็นห้องน้ำอยู่กลางบ้าน คุณจะ มีลักษณะอาการก็คือเงินเข้ามานะคะ ออกเร็วมากๆเลย แล้วก็ออกแบบว่าออกเยอะอย่างเงี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยไปลองสังเกตดูได้ว่าคุณเนี่ยมีอาการแบบนี้ไหม อ่า เพราะตั้งแต่พี่ท่านเนี้ยย้ายเข้ามา พักอาศัยอยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นการเช่าก็ตาม เพราะเนื่องจากว่าพี่ท่านเนี้ยก็เป็นเจ้าของกิจการ มันก็เลยส่งผลนะคะ ไปถึงกิจการที่ทำจากเคยที่ทำแล้วมีกำไรกำไรนะคะ เหลือเยอะ ตอนนี้กลายเป็นแบบว่า เออ ขายสินค้าก็แบบว่าขายขาดทุนขายไม่ได้ แม้แม้กระทั่งจะเอามาเลแล้วนะ เออ เป็นแบบนี้ลักษณะอาการจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยบอกพี่ท่านนี้ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เขาอ่ะ อืม ย้ายไปอยู่บ้านที่เขาซื้อไว้ดีกว่า อยู่คอนโดตรงนี้นะ เพราะเนื่องจากเขาอ่ะ เป็นเหมือนหุ้นส่วนของบริษัทด้วย เพราะมันจะส่งผลทันทีค่ะ เข้าอยู่มา ตอนนี้ยังไม่ครบ ยังไม่ครบปี ขาดอีกสามเดือน แต่ว่า เงินแบบหายไปแบบ ขอไม่บอกจำนวนเงินนะคะ คือมันเยอะมากจริงๆ เยอะจนน่าตกใจอ่ะ ทั้งๆที่ ซินแสแอดก็เคยเห็นว่า เอ้ย เขาก็ทำแบบว่าธุรกิจได้กำไรกำไร ตอนนั้นน่ะดีมากๆเลย ตอนที่พี่เขามาเล่าให้ฟัง แต่ตอนนั้นนะพี่ท่านเนี้ย ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่คอนโดตรงนี้ไง ก็เลยอยู่ที่บ้าน เป็น เป็นอยู่อพาร์ตเมนต์อีกที่นึง แล้วก็อยู่บ้านคุณพ่อด้วยไง ไปไปมามา แต่พอ ย้ายมาอยู่คอนโดตรงเนี้ย ลักษณะที่เป็นว่า เปิดคอนโดเข้าไป เจอห้องครัว ซิงค์น้ำอ่างล้างจาน เครื่องซักผ้า เตาไฟ อย่างเงี้ย แล้วก็ถัดไปเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ โซนถัดไปเป็นห้องน้ำเนี่ย ถ้าแบ่ง ตารางออกเป็นเก้าช่อง ห้องน้ำเนี่ยถือว่าตกอยู่ในโซนตรงกลาง ตรงกลาง เก้าช่องเนี่ยจะมีช่องกลางเนี่ยจะอยู่ด้านแบบว่าด้านด้านซ้ายหรือด้านขวาก็แล้วแต่มีผลเหมือนกันค่ะ อันเนี้ย เขาจึงไม่ให้แบบว่ามีห้องน้ำอยู่กลางบ้าน เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปถัดไปนะคะซินแสอาจจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมจึงไม่ให้มีห้องน้ำอยู่กลางบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือมาแบ่งปันในส่วนที่ ผลที่เกิดจากการที่อาศัยนะคะอยู่ในฮวงจุ้ยแบบนี้นะคะเราก็ส่งผลกับชีวิตเป็นแบบนี้แล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงเวลานะคะ เออดวงที่เขาดูมาเนี่ยมันตกดวงที่แบบว่าเป็นคราวเคราะห์ด้วยนะคะมันก็จะบวกกันนะคือมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญนะแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ